นะคะ เราชื่นชมยินดี แล้วก็ พร้อมที่จะเข้าสู่รอบนมัสการด้วยกันนะคะ ขอให้เราได้ลุกขึ้นยืนนะคะพี่น้อง อยากจะขอเริ่มต้นด้วยพระธรรมยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 19 ซึ่งได้กล่าวเอาไว้ว่า เราทั้งหลายรัก ก็เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อน ความรักอันลึกซึ้งและแสนมหัศจรรย์ของพระเจ้า ได้บอกเราว่าความรัก ทั้งหมด ที่เราสามารถสำแดงรักออกไปได้ แท้จริงเป็นจุดเริ่มต้น มาจากพระเจ้า และเป็นเหตุผลให้เราได้รักผู้อื่น ขอให้เราได้ร่วมใจกัน อธิษฐาน ขอพระคุณพระเจ้า ขอพระคุณที่ทรงรักเราก่อน ขอพระคุณที่ทรงสำแดง ให้เรารู้ว่า เรามีคุณค่า คู่ควรที่จะถูกรัก ก่อนที่เราสามารถที่จะรักพระองค์ได้ และสำแดงความรักนั้น ไปสู่ผู้อื่นต่อไป เราขอพระคุณพระองค์พระเจ้าข้า เราสรรเสริญพระองค์ ในพระนาม พระเยซูคริสต์เจ้า ผู้เป็นที่รักของเรา อาเมน พระเยซู เป็นที่รักของข้า พระเยซู ข้าจะไม่ละพระองค์ พระองค์นำข้า จากโคลนตมพงคลี วางชีวิตข้าไว้บนศิลาข้าจึงได้รู้ว่า รักพระองค์ มีพระองค์ แม้โลกนี้จะสูญสิ้นไปข้ามีพระองค์ พระผู้ช่วย และทรงเป็นเพื่อน ข้าจะสรรเสริญพระองค์ตลอดชีวิตนิรันดร์ พระเยซู เป็นที่รักของข้า พระเยซู ข้าจะไม่ละพ ระองค์ พระองค์นำข้า จากโคลนตมพงคลี วางชีวิตข้าไว้บนศิลาข้าจึงได้รู้ว่า รักพระองค์ มีพระองค์ แม้โลกนี้จะสูญสิ้นไปข้ามีพระองค์ พระผู้ช่วย และทรงเป็นเพื่อน ข้าจะสรรเสริญพระองค์ตลอดชีวิตนิรันดร์ รักพระองค์ มีพระองค์ แม้โลกนี้จะสูญสิ้นไปข้ามีพระองค์ พระผู้ช่วย และทรงเป็นเพื่อน ข้าจะสรรเสริญพระองค์ตลอดชีวิตนิรันดร์ ขอบพระคุณพระเจ้า พระเยซูผู้เป็นที่รักของเรา เราจะสรรเสริญพระองค์แต่เพียงผู้เดียวชั่วนิรันดร์เอเมนไหมคะ ให้เราได้สรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน ด้วยความชื่นชมยินดีแล้วก็โห่ร้องจากหัวใจของเรานะคะฮาเลลูยา แด่พระเจ้าผู้เป็นนิรันดร์ในชีวิตของเราทั้งหลาย ความรักที่ร้อนแรงดังไฟที่ลุกโชนไม่เคยจะผันแปรแต่เป็นรักนิรันดร์พระองค์ทรงค้นหาใจที่มีรักจริงความรักที่ภักดียำเกรงต่อพระองค์ ในใจข้านั้นมีเพียงแต่พระองค์ เป็นพระเจ้า ชีวิตนี้ขอภักดีต่อพระองค์ พระเจ้าองค์นี้ จะนมัสการเพียงพระองค์ผู้เดียว ข้าจะรักพระองค์ด้วยสิ้นสุดหัวใจ เพราะข้ารู้พระองค์ทรงรักทรงหวงแหนข้ายิ่งกว่าสิ่งใด ไฟเพลิงที่เผาผลาญพระเจ้าผู้หวงแหน สิ่งที่ข้าซ่อนไว้อยู่ลึกๆข้างในโปรดชำระด้วยไฟสิ่งใดที่เปื้อนปนพระองค์ผู้ชอบธรรมมีความรักซื่อตรงโปรดเข้ามาครอบครองข้าเป็นของพระองค์ ในใจข้านั้นมีเพียงแต่พระองค์ เป็นพระเจ้า ชีวิตนี้ขอภักดีต่อพระองค์ พระเจ้าองค์นี้ จะนมัสการเพียงพระองค์ผู้เดียว ข้าจะรักพระองค์ด้วยสิ้นสุดหัวใจ เพราะข้ารู้พระองค์ทรงรักทรงหวงแหนข้ายิ่งกว่าสิ่งใด ไฟเพลิงที่เผาผลาญพระเจ้าผู้หวงแหน จะนมัสการเพียงพระองค์ผู้เดียว ข้าจะรักพระองค์ด้วยสิ้นสุดหัวใจ เพราะข้ารู้พระองค์ทรงรักทรงหวงแหนข้ายิ่งกว่าสิ่งใด ไฟเพลิงที่เผาผลาญพระเจ้าผู้หวงแหน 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 ดุจดังพระเนตรของพระองค์ ทรงเป็นนิรันดร์ในห้วงเวลา เสียงน้ำมากและฟังคล้ายเสียงของพระองค์ แสงอาทิตย์กล้าดุจดังพระพักตร์ของพระองค์พระสิริชัยส่องเต็มโลกาพระ บารมีเชิดชายอย่างไม่อาจมีคำใด บรรยายขอพระเกียรติจงเป็นของพระองค์ ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์ เปลวเพลิงลุกปุดดังพระเนตรของ พระองค์ทรงเป็นนิรันดร์ในห้วงเวลา เสียงน้ำมากมายฟังคล้ายเสียงของพระองค์ แสงอาทิตย์กล้าดุจดังพระพักตร์ของพระองค์พระสิริชัยส่องเต็มโลกาพระบารมีเชิดชายอย่างไม่อาจมีคำใด บรรยายขอพระเกียรติจงเป็นของพระองค์ ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์ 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 อาเมน ขอบพระคุณพระเจ้า พระองค์ ผู้สถิตอยู่บนที่สูง และห่างไกล ถ้าปราศจากพระองค์ ปราศจากพระเมตตา พระกรุณาของพระองค์แล้ว ไม่มีผู้ใดเลย ที่จะเข้าใกล้ และไปถึงความรักพระคุณของพระองค์ได้ ขอพระคุณ พระกรุณา ความชอบธรรม และความดีงามทั้งหลายของพระองค์ ที่ทรงนำเราทั้งหลาย ให้ได้ใกล้ ไม่ใช่เพราะความดี ที่เรามี แต่เป็นเพราะเรามีพระเจ้า ที่แสนดี เพราะพระองค์ทรงดี ฮาเลลูยา พระ กรุณา ทรงนำข้าสำนึกบาป ความชอบธรรม นำข้าใกล้พระองค์ พระเมตตา ทรงเปลี่ยนข้าเหมือนพระองค์ พระองค์ทรง รักข้ามากมาย ในทุกๆวัน ข้าสรรเสริญด้วยเสียงเพลง เทใจ ข้านมัสการ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรง นิจนิรันดร์ พระกรุณา ทรงนำข้าสำนึกบาป ความชอบธรรม นำข้าใกล้พระองค์ พระเมตตา ทรงเปลี่ยนข้าเหมือนพระองค์ พระองค์ทรง รักข้ามากมาย ในทุกๆวัน ข้าสรรเสริญด้วยเสียงเพลง เทใจข้านมัสการพระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรง นิจนิรันดร์ เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุด ความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาล เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุด ความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาล เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุด ความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาล เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุด ความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาลพระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรง นิจนิรันดร์ ข้าขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิเวศ ตลอดวันและคืนแห่งชีวิตของข้า เพ่งดูความงามแห่งพระสิริพระองค์ ขอซ่อนข้าไว้ในความรัก โปรดตั้งชีวิตข้าสูงบนศิลา ความสัตย์ซื่อพระองค์เป็นความหวัง ของข้า ข้าลี้ภัยในที่ปรารถนาพระองค์ ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่หน้าพระพักตร์ในรัก ที่มั่นคงขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าเสาะแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว ข้าขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิเวศ ตลอดวันและคืนแห่งชีวิตของข้า เพ่งดูความงามแห่งพระสิริพระองค์ ขอซ่อนข้าไว้ในความรัก โปรดตั้งชีวิตข้าสูงบนศิลา ความสัตย์ซื่อพระองค์เป็นความหวัง ของข้า ข้าลี้ภัยในที่ปรารถนาพระองค์ ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่หน้าพระพักตร์ในรักที่มั่นคงขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าเสาะแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว และนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการพระองค์คือผู้เดียวที่ข้าเสาะหา และเฝ้าคอย และนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการพระองค์คือผู้เดียวที่ข้าเสาะหา และเฝ้าคอย ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่หน้าพระพักตร์ในรักที่มั่นคง ขอโปรดฟังเสียงร้องทูล เมื่อข้าเสาะแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่ง เดียว ขอบพระคุณพระเจ้า ขอบพระคุณ พระกรุณาความรัก ที่พระองค์ทรงเริ่มต้นไว้ ด้วยพันธสัญญาใหม่ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย แม้วันเดียวในพระนิเวศของพระองค์ ที่ได้เข้ามาอยู่ใกล้ ก็ยิ่งกว่าพันวันใดๆ ในที่ที่ไม่มีพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลาย จึงเข้ามาถวายนมัสการ สรรเสริญ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอเชิญพี่น้องนั่งลงค่ะ